เยจตัง อุปนัยหันติเวรังเตสัง นะสัมมติ เวรของผู้จองเวรย่อมไม่ระงับไปได้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระติสสะเถระผู้ผูกเวรกับภิกษุสงฆ์ ท่านถือมานะว่า ตนเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ตรัสเล่าถึงอดีตของพระติสสะ สมัยเกิดเป็นดาบสก็ผูกเวรด้วยความเข้าใจผิดกับเพื่อนดาบสคือ มีดาบสสองคนพักอยู่ในโรงปั้นหม้อ ตกดึกดาบสที่นอนอยู่ด้านใน ต้องการออกไปปัสสาวะ ได้เดินเหยียบเข้าที่คอดาบสติสสะ ดาบสที่ถูกเหยียบคิดว่าเดี๋ยวจะถูกเหยียบอีก จึงกลับด้านนอน ฝ่ายดาบสที่ปัสสาวะเสร็จแล้ว เกรงว่าจะเหยียบอีกครั้ง จึงเข้าอีกด้านหนึ่ง และได้เหยียบเข้าที่คออีก ดาบสติสสะผูกใจเจ็บ แช่งให้อีกฝ่ายศีรษะแตกตอนพระอาทิตย์ขึ้น แม้จะขอโทษแล้วก็ไม่ยินยอม จึงตอบโต้ว่า หากเราไม่ผิดก็ขอให้ศีรษะท่านแตก แล้วได้ใช้ฤทธิ์ทำให้พระอาทิตย์ไม่ขึ้น เพราะเกรงว่าศีรษะของดาบสติสสะจะแตก พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเจ็ดวัน ประชาชนเดือดร้อนพระราชา ส่งให้ค้นหาสาเหตุก็พบว่าดาบสทะเลาะกัน ต้องหาอุบายให้ดาบสติสสะ นำก้อนดินไว้บนศีรษะ ครั้นแสงอาทิตย์ขึ้นก็ให้รีบดำน้ำลงไป ก้อนดินนั้นแตกแทน จบแล้วจึงตรัสภาษิตนี้ เวรได้แก่ความแค้นเคืองการคิดร้ายตอบแก่ผู้ทำร้าย เป็นต้นว่า คนโน้นได้ด่าเราหรือเคยด่าเรา นำจิตให้คิดผูกพันอยู่ในความแค้นเคืองบ่อยๆ ชื่อว่าผูกเวร ย่อมนำไปสู่การแสวงหาโอกาสด่า หรือทำร้ายตอบ เวรย่อมไม่ระงับจิตย่อมไม่สงบ